นิดนึงนะ ถ้า ลองจับแล้วจะดูว่าจริงปลอมมันเย็นไม่เย็น ถ้าเราใช้มือเนี่ย มือเรามันจะมีความร้อนใช่ไหม จับของไปมากๆ มันอาจจะ เบลอในความรู้สึก ให้เราไว้ที่ข้อมืออย่างนี้ แล้วเราก็หมุนมันขึ้นมา ให้มาเจอตรงส่วนที่ยังไม่กระทบกับความเย็นความร้อน อย่างเงี้ย พอผมกิ้งขึ้นมาเนี่ย มันจะรู้สึกเย็นเนี่ย ก็แสดงว่า เป็นหยกแท้ แต่ถ้าเกิดว่าอันอื่น ผมแกะออกก่อน อย่างอันนี้แม่เหล็ก คงเป็นส่วนผสมบางส่วนแล้วก็มีหิน ตอนนี้จะไม่ค่อยเย็น นะ ต่อไปอันนี้ หินอินเดีย ผมขอดูที่จดหมายสร้อย ข้อมือลูกประคำอินเดีย แต่พอเราหมุนขึ้นไปหลายๆชิ้นเราก็จะเริ่มสับสนอีก เอาเป็นว่าช่วงจะเทสเนี่ยก็ เป็นเป็นช่วงที่ ตัวเราก็ห่างเหินจากการจับอะไรมาแล้วกันนะครับ มันก็จะไม่สับสน แต่ถ้าเป็นของบางอย่างเช่นน้ำแข็งเนี่ยเย็นเห็นเห็นใช่ไหม จับเมื่อไหร่ก็เย็น แต่พวกนี้มันก็ชิ้นเล็กๆนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของแท้เนี่ย มันจะออกอุ่นๆ พอเป็นของแท้มันจะเย็นกว่าชาวบ้านนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม กำไลจากเทมู สวยครับ สวยน่ารัก หินหยก จากไปทำบุญวัดบ้านเด่น แล้วก็ ถวายพระ ร่วมถวายพระ หลายองค์ ตุ๊เจ้าครูบาให้อันนี้มานะครับ ท่านเป็นพระ ไม่แน่ใจว่าไทยใหญ่ น่าจะไทยใหญ่หรือว่า ทาง เออ น่า น่าจะเป็นพระจากไทยใหญ่เนาะ ก็ เป็นบุญที่ได้มา ท่านเมตตา ให้เป็นของขวัญกลับมา ก็วันนี้ก็ริโชคพามา ดูกำไลนะ แต่เป็นที่รู้กันแหละของคนทั่วไปอ่ะ เด็กยันโตเขาก็สอนมาแต่ละบ้านอ่ะ จับดูถ้าเย็นๆของแท้ ก็ไม่รู้ว่า มันจะมีของปลอมและทำให้เย็นได้ไหมนะ แต่บางคนอย่างที่บอกกัดดู แต่ถ้าเกิดคนที่เขาขายจริงๆเขาอาจจะมีตัวส่องพิสูจน์ ในการดูว่าแท้ไม่แท้อย่างไรผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ศึกษาด้านนี้ ครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ ช่องริโชคอย่าลืมกดติดตามและแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าอะไรจะมารีวิว มาให้ดูอีก เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดู ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ